สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแน่น้องนะฮะ วันนี้เราจะมาทำรายการน้องนนท์
มาแข่งกินครับคุณผู้ชม กินลาบกับมาม่าเผ็ดเกาหลีครับ
โอ้โห
<laughs>
เผ็ดชนเผ็ดนะคุณผู้ชม คนละหนึ่งจานใหญ่นะฮะพร้อมยัง
มันเริ่ม มา
แพ้ได้อะไรนั่นได้อะไร
ไม่ได้เสีย คือแข่งเอาแบบว่าศักดิ์ศรีกัน
เอาทักสี
ใช่ เพราะว่ารอบที่แล้วพี่เกมแพ้ไง
รอบนี้ก็พี่อะเนาะ
เอามีผมชนะ มาม่าเย็นเลยเห็นไหมมัวแต่คุยกันอะ เลอะหน่อยเด้อคุณผู้ชม
กลางสายฝน
เกือบสะอึก
ฟ้าดิน เป็นพยาน
ครั้งแรก ไม่คิดว่าลาบมันจะฟิวชั่นได้ กับมาม่าที่สุดยอดเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ปั๊บปั๊บ ดูอก ไปต่อครับผม
คืออยากชนะเกินนะคุณผู้ชม ไม่เคี้ยวคือเลยเมื่อกี้
วันนี้นะ ฟ้าดินเป็นพยานคุณผู้ชมเห็นไหมลมมาแบบแรงมากเลย
อ๋อ เป็นพยาน
มาม่าพัน ลาบก้อยครับผม ลาบเผ็ดอะ ไอ้น้องเนี่ยผสมมาม่ากี่ซองเนี่ย มันเผ็ดอย่างเงี้ย
ผงเหรอ ผงสี่ซอง
ได้
เพราะตอนแรกผมไม่เห็นลาบอ่ะผมคิดว่ากินแต่มาม่า
น้อยแล้วคุณผู้ชมผมชนะแน่นอนวันนี้ แต่ผมไม่ผิดหวัง
เลิก เลิก อย่าไปคุยเยอะเวลาแพ้มาจะได้แบบไม่เสียหน้า ผมนี่ กินอย่างเดียว นะ
บนดอยหมัวมากเลย
เดี๋ยวมันจะมาจุกกันนะ
ฝนจะตกแล้ว
จะแพ้แล้ว พักยกได้ไหม
ฮะ
พักยกได้ไหมเผ็ดอ่ะ
ไม่ได้เสียเปรียบกันนะตอนเผ็ดพักยกเนี่ยคุณผู้ชมนะ
เหรอ ตัวเองเอาน้ำมา
ไม่ตอนนั้นติดคออ่ะ
เหรอ
เผ็ดนี่มันต้องชิงไหวชิงพริบกันนะ
คือยังไง
คือนี่แหละ คู่ต่อสู้กำลังเผ็ดนี่แหละมันจะได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งไง
เหรอ
หยุดไม่ได้มั้ง
แล้วพอดีผมเป็นคนไม่ยอมคนเลย เผ็ดก็สู้ มา
พักยก
เอ้าอะไรอ่ะ
ไปกินน้ำมาครับผมตาลายเลยไม่ไหว แต่ก็ยังไหวอ่ะคุณผู้ชมอีกนิดเดียวตอนนี้ก็เหลือเท่ากันนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็น ยกตัดสินแล้วนะครับผมยกที่ 3ไม่ต้องโทษหรอก
ส่วนเลือดไหม
พร้อมอ่ะพร้อมที่จะแพ้ยัง
กมา ไม่เคยยอมคุณผู้ชม อ้าว <laughs> อย่างนี้นี่เอง ใหญ่พอไหม
คำใหญ่มันจะแพ้คุณผู้ชมต้องคำไปด้วย
นะ อ้าปากหน่อย อ้าปากหน่อย
ไม่เกี่ยวหมกเข้าปากก่อน
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม ดูปากผม โล่ง <laughs> อ้าปาก
ไม่อะไรไม่อ้าปาก
ชนะ
ไม่อ้าปาก
เหรอ
เข้าปากก่อน
ไม่ผมหมดก่อนไง
ไม่เกี่ยว
เอ้ยไม่คือผมหมดก่อนตั้งแต่พี่เกมจะเอาเข้าแล้ว
ไม่เกี่ยว
อย่ามาอมแล้วไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ยกก่อนยกก่อน
no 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 เอ้ย <laughs> ไม่ได้ผมชนะคุณผู้ชมผมชนะ หมดผมชนะ ดูจานสะอาดกว่าด้วย
ผมหมดจานก่อน
ไม่เกี่ยวเลยผมใส่ก่อนแล้วผมกลืนก่อนด้วย
อย่ามาโกงพี่ดิ
โกงไม่ได้ดิ
ครับไปย้อนดูคลิปไปย้อนดูคลิปได้
ยังไงพี่เกมก็แพ้เพราะว่าอมอยู่ในปาก <laughs> คำว่าหมดนะคุณผู้ชมคือหมดจากจานหมดจากในปาก ดูพยายามขนาดไหนน้ำตาไหลเนี่ย
ไม่ใช่ เสมอเสมอ
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
เสมอได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงแล้วก็มันหมดเราพร้อมกันนะเนาะคุณผู้ชมก็เสมอเนาะ
ผมกลืนก่อนไงพี่เกม
ไม่ใช่แล้ว
ยอมรับยอมรับ
เดี๋ยวไปดูในคลิปงั้นนะ
เดี๋ยว ไปรีเพย์ดู
เมื่อกี้ไม่ทันดูผมไม่ทันดูนะคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่แน่นอนคือผมเอาใส่ปากก่อนแล้วผมกลืนก่อน
ผมกลืนก่อน ผม
<laughs> อมอยู่ในปากเป็น3 นาทีเลยบอกอม
ไม่ พี่ไม่ได้ขยับปากก็แสดงว่าหมดก่อนไงกลืนมาแล้ว
เหรอแต่อยู่อมอุ้มอุ้ยอยู่นะ
เนี่ย บ้าไปเลยนั่นอมน้ำลาย
เหรอ บอกให้อ้าก็ยอมอ้า
ใครไปอ้าจัดฟันแล้วไปอ้าปากนะ
รอ กัดฟันนะอ้าปากยิ้มรอ
โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าเสมอนะครับผมเดี๋ยวไปดูในคลิป
เนี่ย
เป็นตัดสิน
ก็ถือว่าเฉียดฉิวอยู่
คุณผู้ชมก็ตัดสินเองนะครับผม
ครับ
ตอนผมไม่ได้ดูนนนะครับก็หมด
จริงๆก็ดูแหละแต่ว่าไม่ยอมรับไง
ก็แสดงว่าหมด พร้อมๆกันก็เสมอนะครับผม
อ้าวเย่
วันนี้ฟ้าดินเป็นพยานด้วยนะครับผมมืดมาแล้วก็ลมแรงมากเลยนะครับผม
เดี๋ยวผ่าลงมานะพี่เกม
ฟ้าดินเห็นเนาะ พาใคร
โดนพี่เกมมาจะดึงใส่ผม <laughs> นั่งใกล้กันไง
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในวันต่อไปครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าคลิปใจเอ้ยแบบว่าถ้าคลิปนี้แบบคาใจก็เอามาอีกได้ผมสู้ได้
ก็แพ้
ก็เอามาเผ็ดกว่านี้ก็ได้